เสียงเอฟเฟกต์โคตรดังเลย เฮ้ย ด้วยจิตวิญญาณ <laughs> ดึงด้วยจิตวิญญาณปะเนี่ย
เมื่อกี้ผมเห็นเงาตัวเฮียเฮียมัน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 รัวใส่ผมเลยเฮีย เออ
<laughs>
มันรัวมันรัวลูกกระสุนใส่ผมเลย
ดึงมานะสวย
ไอ้ไม่ได้
สวย
กีเนี่ยมันกลัวรัวลูกกระสุนใส่เลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มีคนจะตายว่ะ เฮ้ย มีคนจะตายว่ะ ไอ้กบจะตายฟุกไอ้กบจะตาย
ก่อนนะฮะ
ไอ้ฟุกกบจะตายฟุก ไอ้กบเลยโคตรโลเลย เอ็งคิดว่าโดนไหม
โดนยังไงก็โดนแต่ผมไม่เอา
ไอ้เหี้ย
ตัวอื่น ตัวนี้แทนอ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยไม่นะ
ไอ้เหี้ยกระโดดกบอยู่ดีแหละ โอ้ย ตาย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 ไอ้เหี้ย
คู่ตายคู่
เรียบร้อย <laughs> กระตุกจิตกระชากใจ
กระชากวิญญาณ
เอ้า
คนน่าสงสาร
อุ้ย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 เอ้าตายดิเงี้ย
ไอเพนมาพี่ฟิช
โอ้
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
อัน
จู่ๆก็เข้าป้อม เข้าป้อมแบบงงๆ เอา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 ตรงนี้อะไรกันเนี่ย
สอง
เอาเอาเอา
บอกแล้วดึงกระชากวิญญาณ พี่ศูนย์
โอ้ยมันล่องหนตีไม่ทัน
โดนโดน
เอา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  วาร์ปผิดชีวิตเปลี่ยน
อืมเกือบแล้วเกือบมันเดินยาวมันเดินยาว
เฮ้ย ไปไปกลางไปกลางไหม
เอ็นไหวไหมล่ะ
เมดไม่เมดไม่ค่อยช่วยใครเลยอะไม่น่ามาช่วยเลย
แค่เลนนะหนูไม่ไม่ตึงอ่ะ
เมดน่าจะปล่อยให้ตายแห้งอยู่ที่เลนนะเมดเนี่ย ใช้ไม่ได้
เต็มตัวเลยเต็มตัวเลย
โอ้ย
อ้าวเหี้ยไม่ดูได้ไง
นี่
พอดูผมนั่งอยู่ตรงเนี้ยมันจะมีคนโง่ๆเดินมาปุ๊บเรียบร้อย
นี่ไงแล้วก็จะโดน แล้วก็โดน เฮ้ยมันโหล้างเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาใครมาอันแน่ อันแน่อันแน่
พระเจ้าโอ้ยจบเดียวเดียวเองที่แม่
กูตายอย่างเงี้ย
ลงก่อน
กูตายสามแล้ว ไปโซนดิไปโซนไปโซน
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูดึงใคร
ดูดมัน
ลอยไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมทีมกูตายอย่างนั้นนะ
ไอ้เหี้ยไม่มีดูด
ไม่ใช่ละ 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 ทีมกูเริ่มตายทีละคนสองคนไม่ใช่ละ เฮ้ยเพนเล็งอยู่เพนเล็งอยู่ นั่นไงมาแล้วเพนมาแล้วจื้อ อาจารย์อีตัวเอง <laughs> เอาได้นะเพนอะตาย เฮ้ยเอาได้นะเมดอะเมดเมดมันเอาได้นะเอาได้นะ
ลอยโง่ไงหีเอ้า
เอาได้อีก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 ได้อีก
ได้ได้ได้ผมแทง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 
ตันให้ตันให้ ตาย
แล้วแทงตัวนี้ก็คือมันดูดมันดึงกระชากวิญญาณ
ไหวชิว เอาสานิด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  สานิดสานิด
โอ้ยเฉียวนิดเดียว
นิดเดียว เย้เย้เย้ เย้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเออ
ดูดวิญญาณ ที่มันฝั่งนู้นมันพิมพ์ว่าอะไรวะ
เฮ้ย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  เฮ้ยเอาเอาเพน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 ไปไหนเพนเพน
ไม่ได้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 
<laughs> ถอยก่อนตั้งหลักตั้งหลักเอา โอ้โหไม่มีใครมาเลย เฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยกูตายฟรี โอ้ย โอ้ย
ต้องเอาคลิปอย่างเดียวแหละ
<coughs> เมดกูก็เล่นอย่างควายไอ้สัตว์
ไม่ได้
เมดกูไม่เดินไม่บอกว่าคนกูนึกว่าควายเล่นนะนี่ กูกูเห็นแต่เมดสิบตายหนึ่งไอ้เหี้ยนี่หนึ่งตายสิบกูก็งงเหมือนกัน ไอ้เหี้ยมันเป็นเมดแบบไหนเนี่ย นั่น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 ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
ดาร์กมันเอาดาร์กคิวเลนคิวเลนเอาดาร์กเปล่าคิวเลนโซนดาร์กเลยแต่แบบมันหายหมดเลยอะ โอเคยัง
ใช่ กูเห็นใครลิบหลี่ลิบหลี่แถวนี้ด้วย นั่น
เคยถามตัวเองบ้างไหม ว่าเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำไม ไอ้เนรคุณแผ่นดิน
<laughs> ไปไหนจ้าเบบี
ตอนนี้เอาคันนี้ได้เปล่า เอาคันนี้ได้นะ
<laughs> ว้าอุ้ยเขามีก่อเกิดด้วย อย่างแรงนี่ ว้า คาเฟนี่วัดดีจ้า จบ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 เออเออเออ เออกูกูลอยป้อม <laughs> สดาละ